นั่งยังไงจะสวยแล้วพี่คนมันไม่สวย
นี่แหละสวยเลยค่ะสวยแล้วสวยแล้วค่ะ
อ๋อนี่สวยแล้วมุมนี้ดีมากเลยมีฉากด้วย
อ๋อมันก็ยังวิ่งมาจากอันนู้นเหรอพี่
ก็ตักออกคือเราไม่ได้ตัดเส้นตัวนี้นะคะ
แล้วมันจะขึ้นมาจากตัวไหนบ้าง
มันทุกตัวเลยค่ะ ที่มันดิ้นนั้นอ่ะคือทุกตัว
อ๋อ ไม่หมายถึงว่า
มันจะมันมันจะดึงกันมา ค่ะแม่
อันแรกเลยอ่ะมันจะเริ่มยังไงแม่
ก็มันมันจะดึง เราก็ใส่รวมๆกันไปใช่ไหมคะพอเราใส่ไปแล้วเราก็จะหาเส้น
ค่ะ
เราจะเอาเอาไม้นั้นแตะค่ะแตะแตะไปแล้วเส้นมันจะรวมๆกัน มันก็ขึ้นค่ะ เราดึงไปเห็นไหมคะ
อ๋อ
มันขึ้นไปเป็น มันเข้ารูตัวนี้แล้วเข้าตัวนี้มันมันจะเป็นเส้นเดียว
มันดึงตอนที่เอาเข้ารูไปยากไหมคะแม่
ไม่ค่ะไม่ยาก
ตอนดึงมาช่วงแรกๆมันก็จะได้เยอะๆเท่านี้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วมันแล้วมันเข้ารูยังไงแม่
แล้วก็เอาเข้าไปนี้เราก็เอาไปพันกับตัวเนี้ย
หมายถึงเราต้องปั่นมันเองก่อนไหม
ค่ะ
จับต้นต้นทางก่อน
อ๋อ
ค่ะจับต้นทางก่อน แล้วก็แล้วเรารวมเข้าไปในรูนี้แล้วก็
แล้วก็ เออเหมือนเราพลิกข้างมันก็จะออกทางรูนั้นอะไรอย่างเงี้ยเคยทำ
พันเข้ากับตัวนี้ มันจะได้เป็นเส้นเดียวกันอยู่ในนั้นนะคะ
ถ่ายให้ดูขั้นตอนไม่ต้อง
แล้วเราถ้าเราไม่ฟอกอะค่ะ
เหมือนกันที่เราคุยกันเลย คะ
ถ้าเราไม่ฟอกมันจะแข็ง
ถ้าเราไม่ฟอก
มันจะแข็ง
หรอ
เขามีกาว
ไม่สมมุติถ้าเราฟอกสีมันจะออกไปด้วยป่ะคะไม่ออกไหม
สีมันมันมันจะออกเป็นสีขาวเลยค่ะถ้าฟอกแล้วอ่ะ
จะเปลือก มันจะออกขาว ขาวครีมครีมออกเหมือนใจอันนั้นที่มันเป็นขาว
อ๋อ
อืมลอง
ขาวฟอกๆ
หนูก็
ชิมดู
มันก็จะเป็น
นึกว่าแบบว่าสมมุติว่าถ้าเราอยากให้ออกแค่แค่กาวอะแต่เรายังอยากให้สีมันอยู่อะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่
เป็นไง
ไม่ได้ใช่ไหมคะสีมันจะไปใช่ไหม
อะไร จะงันครัง
มันมันจะไม่ขาวเชื่อม
จ้ะ
จะงันครัง
ค่ะมันจะ
จะไงพลัง
แม่มันเรือทองดันนมกับพญาคุณเอไหม เรือทองดันนมพญา
นี่ก็เพลินอยู่นะ
และอันนี้คือเอาไปกินต่อได้เลย
กินค่ะ
ค่ะ
ลวกก็ได้ลวกได้
นี่ถ้าเป็นสมัยเด็กๆคือ คุณยายสาวตัวเองก็นั่งแกะจิ้มเกลือ
คั่วเกลือ อ๋
อืม
ไม่ไปไหนหรอกนั่งเฝ้า
อ
<laughs> นั่งเฝ้าโปรตีนเยอะเลย
เรา
แต่ถ้าที่บ้านเขาชอบเอาไปลาบ
ลาบทำได้หลายเมนูค่ะ
ทำลาบทำยำ คั่วผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อุ๊ย
เป็นเพื่อน
ต้มใหม่ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันหมดแล้วอะคะ
ก็มันเป็นสีนี้ไงคะ
จนมันมันไม่ออกแล้ว
มัน
เราก็ตัดออก ถ้าอย่างเงี้ยก็คือจะหมดแล้ว ใช่ค่ะ
ใกล้
ถ้า
เขาจะตัดออก
จะหมดอ๋อ
ถ้าเราไว้จนมันหมดแล้วมันจะ
แต่พอบางทีเราตัด
คือเส้นไหมเราจะมีปมเยอะค่ะ
ขาด อ๋อ
เราก็เลยต้อง
แต่บางทีพอเราตัดออกไปแล้วอะมันยังนั่นอยู่มันก็ยังขึ้นใช่ไหม
มันมันยังไม่หมดหรอกค่ะมันไม่หมดหรอก
อ๋อ นี่ตรงนี้มีปม แล้วเราทำไงคะ
เราต้องดึงออก ไม่ไม่ไม่ค่ะ เราเราแค่จับดึงอย่างนี้ ทำให้มันตึงแล้วเราก็ดึงออกแค่นี้
อ้าวฉันไปทำของพี่เอ้ยของแม่เจ๊งแล้วแน่เลย
อืม
ไม่ใช่ เพิ่งเคยเห็น ตัวนี้ดิมาเล่นไหม
ไม่เป็นไรไม่เคย
ไป
เคยเคยมีเคยมีที่เขาไอ้นี่นะคะเขาจะแบบ
เคยสาวเคยสาว
เขาขอ